สืบเนื่องจากตามนโยบายของท่าน พลตำรวจเอก ท่านผบ.ตร.นะครับ ท่านดำรงศักดิ์กิติยพัฒน์นะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับท่านรองผบ.ตร.นะครับ และท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับได้มีนโยบายให้นะครับทุกจังหวัดนะครับได้ตรวจสอบอาวุธปืนนะครับซึ่งศาลสั่งริบไม่ว่าจะเป็นปืนที่มีทะเบียนหรือไม่มีทะเบียนทั้งหมดนะครับที่เก็บไว้อยู่ที่สถานีตำรวจนะครับให้มาดำเนินการ ให้ถูกต้องโดยการทำลายตามระเบียบนะครับในวันนี้นะครับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้ รวบรวมอาวุธปืนทั้งหมดทุกโรงพักนะครับทั้งหมด153กระบอกทั้งมีทะเบียนและไม่มีทะเบียนนะครับซึ่งศาลเนี่ยสั่งริบนะครับวันนี้เราจะมีการทำลายนะครับ ตามระเบียบนะครับโดยแต่ละโรงพักเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ท่านรองเก่งรองชลิวัฒน์นะครับได้ชี้แจงนิดหนึ่งนะ
ขออนุญาตท่านผู้บังคับการนะครับ ปืนทั้งหมดเนี่ย ในระบบของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย มี 1,000 กับ 5 กระบอกนะครับเป็นปืนที่มีทะเบียนเนี่ย277ไม่มีทะเบียน728นะครับ สำหรับปืนมีทะเบียนเนี่ย ศาลสั่งริบ นะครับ10 กระบอกนะครับ แล้วก็ สั่งคืน143แล้วก็ ลองสั่งศาลอีก124นะครับรวม277นะครับ สั่งคืน10กระบอกเนี่ยเราส่งสรรพาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ โทษเราเพิกถอนใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ปืนไม่มีทะเบียนทั้งหมดเนี่ย728กระบอกนะครับศาลสั่งริบ290ลองสั่งศาลอีก438นะครับ ส่งสรรพาวุธแล้วเนี่ย99แล้วมีทำลายไปแล้วนี่37ในวันนี้เนี่ยยังเหลืออีก153กระบอกนะครับที่ยังไม่ทำลายนะครับทางมจวสมุทรปราการเนี่ยก็เลยถือโอกาสมารวมและก็ทำลายนะครับเพื่อความสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการนะครับว่าปืน ที่ เข้าระบบแล้วเนี่ยเราจะทำลายทั้งหมดนะครับไม่มีการเวียนกลับไปใช้อีกนะครับ แล้วก็ ถ้าศาลสั่งริบเพิ่ม นะครับเราก็จะมาทำลายอีกนะครับ แสดงให้เห็นว่าจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเฉพาะปืนอย่างเดียวนะครับมีประมาณ 1,000 กับ 5 กระบอกในอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็ถ้าก่อเหตุอีกหรืออยู่ใน ระบบอีกเอาไปประหารกันอีกเราก็จะจับกลุ่มแล้วมาทำลายแบบนี้ครับ โดยแยกเป็นสภ.นะครับแต่ละสภ.เนี่ยก็จะ มีของแต่ละโรงพัก เองแล้วก็ตั้งคณะกรรมการทำลายนะครับโดยท่านผู้การเนี่ยอนุมัติให้ทำลายได้นะครับ โดย การทำลายเนี่ยจะมาทำลายพร้อมกันโดยใช้วิธีการตัดนะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเริ่มทำลายเลยนะครับ
สักถามอะไรเปล่าไม่รู้ ไม่ถาม
สามแถวครับผู้กองครับเชิญครับ เอามาเลยครับมาเลยครับตั้ง โอเคครับ ด้านหน้าตำรวจครับในตำรวจมาเลยครับผู้กองผู้หมวดครับยืนทางด้านนี้เลยครับมารองผู้กำกับที่มาร่วมแถลงข่าวนะครับเชิญ มายืนทางด้านหลังอาวุธปืนด้านนี้เลยครับ
ไปเลย